ยูเครนยึดพื้นที่รอบกรุงเคียฟจากรัสเซียคืนได้แล้ว ปฏิบัติการทางทหารในยูเครนของกองทัพรัสเซียยืดเยื้อเข้าสู่สัปดาห์ที่ห้าล่าสุดทางการยูเครนอ้างว่าขณะนี้กองกำลังยูเครนสามารถยึดพื้นที่เมืองและหมู่บ้านต่างๆกว่า สามสิบ แห่งในภูมิภาคเคียฟคืนจากกองทัพรัสเซียได้แล้วหลังจากที่กองกำลังรัสเซียถอนกำลังล่าถอยไปรวมทั้งสนามบินแอนโทนอฟในเมืองฮอสโทเมลใกล้กับกรุงเคียฟซึ่งรัสเซียยึดครองได้ตั้งแต่วันแรกของการเปิดฉากปฏิบัติการทหารโจมตียูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แม้ว่ารัสเซียจะเริ่มถอนทหารออกจากพื้นที่รอบกรุงเคียฟแล้วแต่ก็ทิ้งร่องรอยความเสียหายจากการโจมตีเอาไว้ให้กับชาวยูเครน ขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนเตือนว่า ทหารรัสเซียได้มีการฝังทุ่นระเบิดหรือกับระเบิดไว้ตามพื้นที่ต่างๆรวมทั้งในบ้านของพลเรือนหรือใกล้ๆร่างผู้เสียชีวิตที่ถูกสังหารก่อนที่จะถอนกำลังออกจากเมือง สื่อต่างชาติได้เผยภาพสุดสลดหลังจากได้รับอนุญาตให้เข้าไปในเมืองบูคาหลังจากที่ทหารรัสเซียถอนทหารไปแล้วโดยพบว่าสภาพบ้านเมืองได้รับความเสียหายอย่างย่อยยับจากการโจมตีและศพพลเรือนยูเครนอย่างน้อย ยี่สิบ ศพนอนเสียชีวิตอยู่บนท้องถนน หลายคนถูกสังหารห่างจากหน้าบ้านตัวเองเพียงไม่กี่เมตรขณะที่บางคนเสียชีวิตขณะจูงจักรยานและยังมีข้าวของอยู่ในมือ อย่างไรก็ตามรายงานไม่ได้ระบุว่าศพที่เห็นนั้นเสียชีวิตมาแล้วกี่วัน นายกเทศมนตรีเมืองบูคาระบุว่ามีพลเรือนในเมืองนี้เสียชีวิตมากกว่า สามร้อย คนนอกจากนี้ยังพบจรวดปืนใหญ่ที่ยังไม่ระเบิดถูกทิ้งไว้ตามท้องถนนในเมืองอีกด้วย การถอนทหารออกจากพื้นที่รอบกรุงเคียฟของรัสเซียมีขึ้นเพื่อเป็นการแสดงความจริงใจในการเจรจาสันติภาพแต่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ระบุว่ารัสเซียเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่จากยึดกรุงเคียฟเป็นโจมตีเป้าโจมตีและเสริมกำลังทัพบุกยึดพื้นที่ตะวันออกและทางใต้ของยูเครนแทน